เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาหน่อยหัวหน้าพอดีผมหิวน้ำเหลือเกิน อยากจะไปกินอะไรเย็นๆหน่อยได้ไหมครับ
เย็นเย็นที่ว่านี่ไม่ใช่อะไรนะ
อาจจะเป็นน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานก็ได้มั้งครับ
แน่นะว่าเป็นน้ำหวานหรือน้ำอัดลม
แน่สิครับหัวหน้าผมขอตัวไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันร้อนร้อน ขอไปกินอะไรเย็นๆสักหน่อย เทศกาลเบียร์เดือนตุลาคม มันต้องอย่างงี้สิ อย่างงี้สิ ต้องให้ได้อย่างงี้สิ งานเบียร์มันต้องอย่างงี้ นี่แหละของเย็นที่อยากได้ และนอกจากเบียร์แล้วก็ยังมีสาวๆคาฟ้าเต็มไปหมดเลย ดูสิน้องผมแดง หรือว่าเจ้าน้องชุดเมดนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อุ้ยแต่บาร์โฮสก็มีแฮะ แต่สุดท้ายก็มาจบที่ร้านน้ำป้านวลนาง เออ ป้าครับ วันๆเนี่ยมีลูกค้ามาเยอะไหมครับป้า
เฮ้ย ก็มีแกนี่แหละมาคนแรก
เฮ้ย จริงเหรอป้า ผมเป็นคนแรกของป้าเลยเหรอครับ นี่มันเทศกาลงานเบียร์ Oktober นะครับ
ออกออกออฟเฟรดออฟโถมาให้ล่ะมีอะไรมันไม่มีอะไรเลยลูกค้าก็ไม่มา
โถ คุณป้าผู้น่าสงสาร งั้นจัดเด็กแจ่มๆให้ผมเลยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมเหมาเอง ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ ห้ามใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวนะวุ่นวายก็ใจมันเพื่อละลาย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 ไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ เออ น้องพิงกี้ครับ เคยมีรักแรกไหมครับ รักแรกอ่ะมันแยกยาก แต่การรักมากอ่ะมันยากแยกนะครับน้องพิงกี้ โอ้โหน้องเชอรี่ พี่เห็นน้องแล้วรู้สึกหลงทางเลยจ้ะ หลงทางเสียเวลา แต่เกิดหลงสบตาเสียการทรงตัวนะจ๊ะ
Baby shark จุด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  baby shark จุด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  น้องเชอรี่เองค่ะเสียสุดขา
เฮ้ย
น้องส้มเอาเองค่ะ
นี่อยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราเมา
จำน้องลำไยไม่ได้เลยเหรอคะ
แย่แล้ว เราบอกหัวหน้ามามาขอกินของเย็นๆ
ยังคุยเมื่อคืนอยู่เลย
โอ้ย มาเจอน้องเบบี้ชัก โอ้ย สาวๆที่ว่า น้องเชอรี่ น้องส้มโอ น้องลำไย ที่แท้ เรานั่งคุยกับแมวอยู่แล้วเนี่ย โถไม่น่าเมาเลย เออ